เป็นคนตัดเชือกช่างที่โรยตัวลงมาซ่อมคอนโดเป็นข่าวดังมาก่อนหน้านี้เข้ามอบตัวพบพนักงานสอบสวนเนี่ยครับภาพนี้คุณผู้ชมจำได้นะครับเรานำเสนอเป็นเรื่องใหญ่เลย
ดีเด้ออ้ายเอ้ย นี่แหละ แรงงานคนจน ยาใจคนจน
เพราะนี่คือชีวิตของคนคนหนึ่งกำลังโรยตัวลงมาซ่อมอาคารแล้วก็ทาสีปรากฏว่าพอมองลงไปข้างล่างเนี่ยมีคนเอามือดึงเชือกแล้วก็ตัด
ต้องดิ้นรนสู้ต่อไป ชั้น 21เนี่ยเพิ่นไต่ลงมาฮอดชั้นเฮา
ต่อหน้าต่อตาทำให้เขาเนี่ยไปไหนต่อไปไม่ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมค่อยๆโรยตัวลงมาจนกระทั่งมาถึงชั้น
เอียงเนาะหอยโอนโตนโอนโตนลงมา
26 แล้วก็มีผู้ถ่ายคลิปเนี่ยรับเขาเข้ามาตกใจตัวสั่นเลย
ตัดเชือก take care นะ
ให้สัมภาษณ์กับเราบอกว่าใจเนี่ยตกไปอยู่ที่เท้าเลยเพราะว่าเห็นกับตา
โอเค ดี
ที่เขาตัดเชือกจนขาด
แฟนก็ถามเขาทำอะไร
วันนี้มือตัด มาพบเจ้าหน้าที่ฮะมาตอน 10 โมงเป็นหญิงอายุ 40 คือเป็นไปตามข่าวเลยคือก่อนหน้านี้เราพอทราบแล้วล่ะว่าเป็นหญิงอายุ 40 แต่ว่าเธอเนี่ยย้ายออกไปอยู่ที่อื่นจนที่สุดเธอก็มาพบพนักงานสอบสวน มาพร้อมกับทนายความนะครับที่โรงพักปากเกร็ดครับ รับทราบในข้อหา 2 ข้อหานะฮะคือทำให้เสียทรัพย์และพยายามฆ่าเลยครับ เจ้าตัว ยอมรับว่าเป็นคนตัดเชือกจริงแต่ไม่ได้เจตนาฆ่า สาเหตุที่ทำลงไปเนื่องจากตนเองไม่เห็นประกาศของทางนิติบุคคลของคอนโดในวันเกิดเหตุ และไม่คิดว่าจะมีช่างทาสีมาลอยตัวอยู่หน้าห้อง ตอนเห็นรู้สึกตกใจและเกิดความรำคาญจึงตัดเชือกแต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าเขา คือไม่เห็นประกาศคือทางนิติบอกว่าติดประกาศไว้แล้วแต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เห็นประกาศฉบับนั้นพอเห็นก็เลยตกใจแล้วก็รู้สึกรำคาญก็เลยตัดเชือกไม่ได้เจตนาฆ่า หลังจากการเข้าให้ปากคำแล้ว คุณผู้ชมฮะ เจ้าตัวเนี่ย ไปพบกับในสองช่างทาสีชาวเมียนมาอายุ 21 ปีเพื่อจะไปขอโทษและเยียวยากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุยกันอยู่ในห้องเนี่ยครึ่งชั่วโมงนี่คุณสองชาวเมียนมา
ค่ะ
คุณสองมานะฮะ และเจ้าตัวเนี่ยก็เข้าพูดคุยกัน ทีนี้ภาพที่เราได้เนี่ยเราถ่ายจากข้างนอก พอพูดคุยกันเสร็จปุ๊บเนี่ยจังหวะคุยกันเดินออกมา คุณสองให้สัมภาษณ์ว่า เขามาขอโทษเขายกมือไหว้ แต่ตนไม่ยกโทษให้นะ เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจทำไปเพราะป้องกันตัว ตนเองงงว่าอะไรป้องกันตัว เป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นเลย ไม่ขอรับคำขอโทษ และยืนยันว่านี่คือการพยายามฆ่าเขาชัดๆในช่วงวินาทีนั้น เขาจะไปต่อคือลงเนี่ยก็ลงแทบไม่ได้ขึ้นเนี่ยคือขึ้นไม่ได้แล้วเพราะว่าเชือกมันเป็นวนลูปนะฮะคุณผู้ชมพอถูกตัดเนี่ยขึ้นไปไม่ได้แล้ว ลงมันก็จะลงไปได้แค่ปลายที่ถูกตัดเท่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยชีวิตเขาค้างอยู่ตรงนั้นเลย เขาต้องตะโกนบอกกับบัดดี้ก็คือผู้ที่มาด้วยกัน ว่าตนเนี่ยถูกตัดเชือกทำงานไม่ได้ ตอนนั้นเนี่ย กลัวไปหมดจนถึงวันนี้มันยังจำฝังใจแต่ก็ยังต้องทำงานนี้ต่อไปเพราะมันคืออาชีพหลัก ถ้าจะฝากอะไรไปถึงคู่กรณี ก็อยากจะฝากไปว่าอย่าทำแบบนี้กับใคร เพราะมันอันตรายถึงชีวิต แต่ละคนเขาก็ทำมาหากิน ค่าแรงส่วนตัวของเขาก็ไม่ได้สูงมากเลย กว่าจะได้แต่ละบาทเนี่ยมันเหนื่อยนะ อันนี้คุณสองทิ้งท้ายไว้ครับ
ค่ะ